คดีนี้ไปดูตำรวจยามวิกาลกับเหตุการณ์ยามวิกฤตระทึกมาก
ผมดาบตำรวจสุริยาวงบาผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลโคกคาม ไล่กันอยู่นะบังเอิญผมปวดท้องเลยไปเข้าห้องน้ำ
คุณตำรวจคนนี้กำลังท้องเสียครับเสียหนักด้วยเอาไงเอาไงมันปริ่มแล้วมันปริ่มแล้ว
โอ้ยปวดท้องปวดท้องปวดท้อง เอาปวด
โอ้โห
ท้อง เอาวะ ป้อมร้างก็ป้อมร้างเว้ยมีห้องน้ำเว้ย
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอเฮ้ยป้อมร้างเนี่ยนะเอาเหรอเอาเอาเว้ยเอาก็มันไม่ไหวแล้วเนี่ยเอา ป้อมร้างนะพี่ โอ้โห จัดแล้ว ส่วนทางนี้ครับเด็กแว้นก็หนีตำรวจอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ย
เอา
หลบตรงนี้ก่อนเว้ย
เข้าป้อมล้างเดียวกับตำรวจเลยเฮ้ยหนีตำรวจเข้าไปเจอตำรวจแล้วน้องเอ้ย
โอ้โหเฮ้ย เอ็งพาพวกข้าหนีมาไหนวะเนี่ย โอ้โหน่ากลัวชิบเป๋งเลยที่ไหนก็ช่างมันเถอะหนีมาก่อนเฮ้ยที่นี่มันน่ากลัวด้วยถ้าเกิดมีผีอะโอ้ยผีไม่มีจริงหรอก
โอ้ยผีอะไม่มีหรอกมีแต่ตำรวจ
กินศพ
เอาตกใจตกใจตกใจก็ว่าจะปล่อยสบายสบาย
กินศพแน่ๆแล้วเฮ้ย
ศพหมูศพไก่ตายในท้องตำรวจเข้ามาหลายวันแล้ว
โอ้โห กินเหม็นกิ๊บไปเลยกินศพแน่เลยอ่ะ
แงอยู่แล้วว่าเหม็นแต่ไม่ใช่ศพเอาคุณตำรวจเอาล้าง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 เอาล้างล้างเอาเละเละเละแล้วด้วยความรีบอะนะ ไอ้นี่ก็กลัวเอานี่ก็รีบนี่ก็รีบ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆไม่ผีไม่ผีแค่ตำรวจล้างก้นแต่มันหกเละเทะเลอะเทอะไปหน่อยก็มันรีบอะ โอ้ เละเลย เอาลวกลวกลวกถึงหลับสลบเลยเฮ้ย
เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ ไปเฮ้ยเข้าไปดูในนี้สิไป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 เร็ว
เฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย นี่ พี่ทำได้ไงเนี่ย พวกผมตั้งหลายคนเนี่ยไล่จับมันทั้งตามหาทั้งวิ่งไล่ยังตามหาไม่เจอเลย นี่พี่คนเดียวจับมันได้ทั้ง3 คนสุดยอดตำรวจเลยพี่
โอ้ นิดหน่อย โอ้ยนี่ไอ้พวกนี้มันกลัวเองจนอึแตกอึแตนเลยเหรอเนี่ยเหม็นชิบเป๋งเลยอ่ะ
โอ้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 เหม็นเนาะเหม็นเนาะผมใส่กลัวมากอ่ะ
<laughs> รับไปรับไปความดีความชอบรับไปประมาณนั้นพี่อย่าไปเล่าว่าส้วมเนี่ยไม่มีน้ำราดยังคงสภาพกองเพียบอยู่นั่นล่ะครับ
เข้าไปทำธุระในห้องน้ำชุดที่ไล่กวาดล้างเด็กแว้นเหมือนกันเนี่ยกวาดล้างพวกเด็กแว้นแล้วรถมันล้มทีนี้มันก็ทิ้งรถวิ่งเข้ามาหลบในป้อมยามที่ผมกำลังทำกิจธุระอยู่เปิดประตูมาต่างคนตกใจเด็กแว้นก็ตกใจแต่หนีไม่รอดครับ
ใครว่ามีแต่ยามคับขันที่จะสร้างวีรบุรุษ ในยามที่ข้าศึกบุกอย่างนี้ ก็สร้างวีรบุรุษได้เหมือนกัน
ขอขอบคุณดาบตำรวจสุริยาวงศ์บาผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสน.โคกครามเจ้าของเรื่องอุจจาระในป้อมร้าง